สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube นะคะสำหรับวันนี้มีเทคนิคดีๆ ในเรื่องขององค์ประกอบคลิปนะคะ องค์ประกอบคลิปที่ดีนั้นจะต้องประกอบด้วยนำเข้าคลิป เนื้อหาคลิป และตอนจบคลิป ด้วยความที่วันทำการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เห็นปัญหาของแต่ละช่องที่เข้ามาดูคลิปบ่อยๆ วันก็จะทำการแนะนำ สิ่งที่วันพบเจอเวลาที่วันกลับไปดูคลิปแต่ละคนแต่ละช่องนะคะ ก็เห็นว่าบางช่องที่สามารถแนะนำได้ วันก็จะแนะนำแล้ววันก็จะพูดถึงเรื่องของฉากจบคลิป ที่บางคนบางช่องนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการตัดเสียงเพลง หรือการสร้างฉากก่อนจบคลิป มันเป็นอีกหนึ่งความประทับใจถ้าผู้ ถ้าผู้ชมคนไหนนะคะ ดูคลิปเราจนจบคลิปไปจนถึงตอนจบหรือซีนสุดท้าย ฉากสุดท้าย ให้ทุกคนนึกถึงไคลแม็กซ์หรือว่าฉากอวสานของหนังหรือภาพยนตร์ค่ะ เราจะต้องอวสานฉากจบแบบสวยงาม จบคือจบ Happy Ending หรือจบแบบที่ต่อไปภาคที่สองได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำคลิปนะคะ ใช้หลักง่ายๆเลยค่ะ ว่าเราอยากจบคลิปแบบไหน เราอยากทำคลิปแบบไหน เราอยากทำคลิปแบบจบในตอนดูวันนี้แล้วจบเลยนะคะ จบ Happy Ending รู้ทุกเรื่อง จบแบบยิ้มสวยงามกับ เคยเห็นการวิเคราะห์วิจารณ์หนังหรือละครบางเรื่องไหมคะ ที่เขาบอกว่าอะไรวะจบได้ไงวะ นั่นคือเราทำฉากจบไม่ดีค่ะ เมื่อทำฉากจบไม่ดีอาจจะไม่ได้สร้างความประทับใจ ให้กับผู้ชมในตอนสุดท้าย อาจจะพลาด เราอาจจะไม่ได้หนึ่ง Subscribe อาจจะไม่ได้หนึ่งไลค์จากคลิปคลิปนั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นฉากจบก็สำคัญเช่นเดียวกัน วันนี้นะคะวันจะทำตัวอย่างฉากจบ ให้ดูในเรื่องของการใส่ ซับเรียกว่าอะไรดีล่ะ ใส่ teaser ใส่ข้อความก่อนจบคลิป ในแบบของวันในแบบของช่องมาดามบ้านนาสวีเดนเป็นตัวอย่างที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้ววันก็จะทำให้ดูเรื่อยๆค่ะว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน อาจจะเป็นไอเดียให้กับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกช่องได้นะคะ ส่วนโปรแกรมที่วันจะทำให้ดูวันขอยึดหลักการใช้ iMovie ที่อยู่ใน iPhone และ iPad เป็นหลักค่ะ วิธีการใช้งานของ iMovie จะคล้ายๆกับ KineMaster นะคะ ให้เอาไปประยุกต์ใช้กับ โปรแกรมตัดต่อ KineMaster ก็ได้ ส่วนโปรแกรมอื่นๆ มันต้องขออภัย เพราะว่าวันใช้ iMovie เป็นหลักนะคะ ก็เอาไปเป็นไอเดียค่ะ คนที่ใช้โปรแกรมอื่นๆตัดต่อจะรู้วิธีการสร้างคลิป จะรู้วิธีการสร้างไตเติล จะรู้วิธีการสร้างเอฟเฟกต์อยู่แล้ว ก็ถ้าชอบแบบนี้ก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็หรือท่านอื่นๆก็รอชมในรูปแบบอื่นๆ ช่วงนี้วันจะทำฉากจบคลิปหลายๆแบบให้ทุกคนทุกท่านชมนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะจะพาทำฉากปิดคลิป เวลาที่เรามีฉากปิดคลิปที่บ่งบอกหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของช่องนะคะ ที่ทำให้ผู้ชมจดจำเราได้ เขาก็จะรู้ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขาต้องรีบกดติดตาม กด Subscribe กดคอมเมนต์ หรือว่ารีบจากลาเรา เป็นการบอกลาจากลากัน แบบมีมารยาททางสังคมไทยค่ะ พี่ๆน้องๆ ถ้าเราทำช่อง YouTube ให้คนไทยดูเรื่องมารยาทความเป็นไทยก็ยังคงจำเป็นต้องมี เพราะฉะนั้นฉากที่ทำที่ทุกท่านเห็นอยู่ บนตัวอย่างวันนี้นะคะ วันทำฉากจบของช่องมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ เราเรียกว่าเป็น ซับไตเติลขึ้นตอนฉากใกล้จะจบ ดูตัวอย่าง ที่ทำมาเป็นตัวอย่างให้ชมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปทำ พาไปดูวิธีการทำค่ะ เราก็เริ่มจากการสร้างฉากที่เราบอกว่าคลิปของเราจะจบแล้วนะ ในฉากของช่องมาดามบ้านนาสวีเดน วันจะพูดด้วยตัวเองเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นคอนเทนต์เรื่องเล่าชีวิตในต่างแดนนะคะ ก็เล่าไปเรื่อยๆค่ะ วันละเรื่องวันละเรื่องวันละเรื่องไป พอตอนจบนะคะ วันก็จะสรุปตอนจบบ่งบอกผู้ชมว่าคลิปจะจบแล้วนะนะคะ แล้วเมื่อถึงตอนคลิปจะจบ End Screen หรือฉากจบคลิปนะคะ ควรจะวางไว้ไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ พี่ๆน้องๆ บ่งบอกให้ผู้ชมรู้ว่าคลิปจะจบ แล้วก็เป็นการเตรียมตัวที่จะจากลากันนั่นเองค่ะ วันก็จะสร้างคลิปแบบนี้ ก่อนจบประมาณหนึ่งนาที ประกอบไปด้วยซับไตเติลขึ้นนะคะ แล้วก็ดนตรีขึ้น ฉากขอบคุณ ฉากกดติดตามกด Subscribe ปุ่มกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ คำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ลงท้ายนะคะ
แวดล้อมภายนอกที่นอกเหนือจากเราสองคน อันนั้นนะคะเราควบคุมไม่ได้ ยังไงวันก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้วันคลิปจะออกอากาศทุกเที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
และตามด้วยพื้นที่ที่เราจะวาง End Screen ที่มีความยาวตั้งแต่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วินาทีโดยประมาณนะคะ ก็คือวางฉากเปล่าๆแบบนี้เพื่อที่เราจะเอาไปใส่ End Screen ได้ มันก็จะง่ายต่อการวาง End Screen จะวางในรูปแบบไหนก็ได้ค่ะ
สบายใจได้นะคะ ถ้าวันกับสามีวันแค่สองคนแค่นี้
แห่งพื้นป่า
เราควบคุมสถานการณ์ได้
สวีเดน
แต่สิ่งแวดล้อมภายนอกที่นอกเหนือจากเราสองคน อันนั้นนะคะเราควบคุมไม่ได้
เป็นมาดามบ้านนา
ยังไงวันก็ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์
สายน้ำเห็ดป่า
แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้วันคลิปจะออกอากาศทุกเที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม
บ๊ายบายค่ะ
บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
นี่คือตัวอย่างสองแบบนะคะ ถ้าเราจะทำฉากจบคลิปแบบนี้ เราคือต้องสร้างฉากบนฉากสกรีน วันนี้วันไม่ได้ใช้สีเขียวนะคะ เพราะว่าภาพโดยหลักของเราเป็นสีเขียว ก็เลยเลือกใช้สีฟ้าอ่อนๆ เวลาเราจะใช้สีฉากหลังนะคะ ให้เราคำนึงมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีเขียว แล้วก็สีฟ้าเข้ม หรือน้ำเงินอย่างเดียว แต่มันจะเป็นสีอะไรก็ได้ที่เราเอามาใช้แล้วมันตัดกับกราฟิกที่เราใช้เท่านั้นเองค่ะ เราก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะวันจะพาไปสร้างเอฟเฟกต์ตัวหนังสือเหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นในโปรแกรม Keynote ซึ่งมันอยู่บน iPhone และ iPad ของทุกคนนะคะ ดูคลิปย้อนหลังเรื่องการใช้โปรแกรม Keynote ใน Playlist การใช้การสร้างคลิป YouTube บน iPhone และ iPad เพิ่มเติมนะคะ เราก็เริ่มจากการสร้างฉากสีฟ้าก่อนค่ะ และดูเมนูคำสั่งนะคะ เมนูคำสั่งที่เกี่ยวข้องวันนี้จะอยู่ทางด้านขวามือด้านบนตามลูกศรสีแดงที่ให้นะคะ มีเมนูคำสั่งเกี่ยวกับอะไรบ้างที่เราต้องใช้ในวันนี้เพื่อสร้างเอฟเฟกต์วันนี้นะคะ ให้เราเริ่มจากเมนูคำสั่งตัวแรก กดเครื่องหมายบวกแล้วเราจะเห็นเมนูที่เกี่ยวข้องค่ะ คำสั่งที่เกี่ยวข้องกับเครื่องหมายบวกนะคะ ก็คือข้อมูลพื้นฐานค่ะ ถ้าเราคลิกที่คำว่าตัวข้อความก็คือเราสามารถพิมพ์ข้อความเพิ่มได้นะคะ ถ้าเราคลิกที่รูปภาพเราก็คือจะนำรูปภาพเข้ามาได้ค่ะ เมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ตัวข้อความ เราจะเห็นเมนูทางด้านขวามือเป็นเมนูคำสั่งเกี่ยวกับข้อความทั้งหมดค่ะ ถ้าเราตั้งเครื่อง iPhone และ iPad เป็นภาษาไทยนะคะ เราก็จะเห็นเมนูคำสั่งเป็นภาษาไทย เราก็เลือกใช้ได้ค่ะ ขนาดตัวอักษรรูปแบบตัวอักษรสีข้อความ การจัดเรียงก็ลองใช้เอาได้นะคะ แล้วก็เพื่อให้คลิปนี้ไม่เสียเวลารอคอยก็ลองมากดใช้ทีละอย่างดูนะคะ วันเลือกแบบตัวอักษรแบบสีราชานะคะ แล้วก็ใช้สีขาวค่ะ แล้วก็ใส่เงาที่ตัวอักษรเท่านั้นนะคะ พอเราได้ข้อความเสร็จเราคลิกที่ข้อความเราจะเห็นเมนูคำสั่งขึ้นมาเป็นสีดำด้านบน ให้เราเลือกคลิกคำว่าทำให้ทำให้เคลื่อนไหวก็คือการใส่เอฟเฟกต์ตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ เราก็สามารถสร้างการเกิดและการเคลื่อนไหวของตัวหนังสือได้นะคะ เช่น เมื่อเราคลิกที่ตัวหนังสือจะมีตัวอย่างการเคลื่อนไหวขึ้นด้านล่างค่ะ เราก็จะเห็นรูปการเคลื่อนไหวขึ้นด้านล่างนะคะ พอเราคลิกตัวไหนก็ตาม ตัวหนังสือด้านบนก็จะเปลี่ยนให้เราเห็นค่ะ แล้วให้เราเลือกเอาแบบที่เราชอบ ส่วนแบบที่วันเลือกวันนี้นะคะ วันเลือกการเคลื่อนไหวแบบแป้นพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราเลือกเสร็จให้เราคลิกที่ตัวหนังสือหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นกรอบสีดำเกี่ยวกับการกำหนดการเคลื่อนไหวที่เราเลือกอยู่นะคะ เป็นแป้นพิมพ์ด้านล่างเห็นไหมคะ เราก็เลือกเริ่มการจัดฉาก ฉากที่เริ่มเล่นนะคะ คลิกต่อจากลักษณะเปลี่ยนผ่านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวหนังสือเราก็จะมีการเคลื่อนไหว เมื่อตัวหนังสือเราเคลื่อนไหวได้ตามที่เราต้องการเสร็จแล้ว เราก็มาเพิ่มโลโก้ช่องค่ะ กดเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วเลือกคำว่ารูปภาพค่ะ พอเราคลิกเข้าไปเราก็เลือกรูปที่เราจะเอามาใส่เป็นโลโก้ได้นะคะ แล้วก็กำหนดเอฟเฟกต์ของการเคลื่อนไหวของโลโก้นะคะ เหมือนอย่างที่เราทำการเคลื่อนไหวตัวหนังสือค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่าบันทึกจากจุดสามจุดด้านบนขวามือนะคะ เลือกบันทึกเป็นภาพยนตร์ค่ะ และกดบันทึกวิดีโอนะคะ เราก็จะได้ตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่บนหน้าจอนะคะ แต่ว่าวันอยากได้เอฟเฟกต์สติกเกอร์ใน Facebook ค่ะ เราก็จะเอาฉากที่เราทำอันนี้นะคะ เรียกว่าฉาก แล้วเราก็เอาไปทำใน Facebook ต่อค่ะ เมื่อเราได้คลิปนะคะที่เราทำไว้ เราก็เข้ามาที่ Facebook เพื่อที่จะใส่เอฟเฟกต์แต่ถ้าใครใช้ KineMaster เราสามารถใส่เอฟเฟกต์เป็น layer เพิ่มนะคะ เป็นสติกเกอร์ เป็น layer เพิ่มใน KineMaster ได้เลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โปรแกรม KineMaster วันก็แนะนำให้ทำง่ายๆ วันใช้ iMovie นะคะ วันก็กดเลือกการโพสต์ คลิกค่ะ รูปภาพ แล้วเลือกเอฟเฟกต์ตัวหนังสือที่เราทำฉากจบไว้นะคะ แล้วกดเลือกแก้ไขมุมซ้ายมือด้านบนค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ คลิปก็จะเล่นตัวอย่างไปนะคะ เสร็จแล้วกดสติกเกอร์ค่ะ ขวามือด้านบนนะคะ แล้วกดคำว่า GIF ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พิมพ์คำว่า YouTube ค่ะ เราก็เห็นสัญลักษณ์ของ YouTube ที่เกี่ยวข้องนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เราก็เลือกดูนะคะว่าเราจะเอาอะไรไปเติมบ้าง วันจะเอาปุ่มกด Subscribe ไปใส่นะคะ แล้วก็จัดวางค่ะ แล้วเราอยากจัดวางอะไร นี่คือฉากที่มันจะจบใช่ไหมคะ เราอยากจัดวางอะไร ตอนนี้นะคะ ต้องการ มันจะมีสติกเกอร์ที่เกี่ยวข้องเยอะมากเลยนะคะ เอาปุ่ม thank you ไปวางค่ะ เพราะมันจะจบแล้วนะคะ ก็เลยวางแบบนี้ แล้วก็เอาปุ่มกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ถ้ามีนะคะ ลองเลือกแล้วก็ลองตกแต่งดูในแบบที่เราชอบค่ะ อยากได้คำว่าอะไรก็ไปพิมพ์คำค้นหาเป็นภาษาอังกฤษตรงสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เลือก GIF แบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองเอ่อตอนนี้อยากได้ปุ่ม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ หาคำว่า YouTube ไม่เจอเราลองเปลี่ยนเป็นคำว่า Subscribe ดูนะคะ ก็คือตรงนี้คือการออกแบบดูเป็นไอเดียแล้วลองไปจัดวางด้วยตัวเองสร้างด้วยตัวเองนะคะ อยากได้แบบไหนสวยๆน่ารักยังไงก็ลองใช้อันนี้เป็นไอเดียนะคะ ก็ได้แบบนี้มาแล้วแต่ว่าอยากได้ตัวหนังสือที่มันเข้มๆหน่อยนะคะ ก็เลือกดูค่ะ เคยเห็นคำว่ากดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์เป็นตัวหนังสือน่ารักน่ารักอยู่นะคะก็หาใจเย็นๆค่ะ แต่ว่าวันทำคลิปสอนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันจะเลือกหาแบบเร็วๆนะคะนี่นะคะ อันไหนเราไม่เอาเราก็กดถังขยะลงค่ะ แล้วเราก็จัดวาง แบบนี้ค่ะ เป็นฉากจบของคลิปของเรานะคะ เท่านี้เราก็จะมีฉากจบแบบขึ้นไตเติล ขึ้น ขึ้นตอนจบ เอ่อ เราเรียกว่า Outroduction แบบสวยงาม เสร็จแล้วเรากดบันทึกค่ะเราก็จะได้ไฟล์แบบนี้เป็นฉากสีฟ้าเพื่อเอาไปทำเป็นฉากสกรีน Green Screen นั่นเองนะคะ วันนี้จะพาไปทำฉากตามตัวอย่างที่ให้ก็คือทำในโปรแกรม iMovie ซึ่งเป็นโปรแกรมตัดต่อคลิปวิดีโอใน iPhone และ iPad ไปชมกันค่ะแบบที่หนึ่งเป็นการใส่ฉาก Green Screen ที่เราทำไว้แบบนี้นะคะพร้อมกับใส่เสียงพิณประกอบเพลง เราจะได้ตัวอย่าง พร้อมกับฉาก End Screen ฉากจบตามนี้ค่ะ เราควบคุมไม่ได้ ยังไงวันก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้วันคลิปจะออกอากาศทุกเที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มการตัดต่อคลิปและใส่ฉาก Green Screen ที่โปรแกรม iMovie เมื่อเราเลือกคลิปที่เป็นฉากจบคลิปตัดต่อคลิปเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เป็นการที่เร็วขึ้นนะคะ ดูวิธีการตัดต่อคลิปในโปรแกรม iMovie ได้ในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะ เราก็คลิกเลือกฉากที่มันเป็น Green Screen นะคะ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าดึงฉากสีเขียวสีน้ำเงินออก คลิปของเรานะคะก็จะเป็นตัวหนังสือแค่เอฟเฟกต์ปรากฏบนคลิปแบบนี้ค่ะ ก็เป็นการสร้างฉากจบที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็จะถูกนำไปใช้ในช่องมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอมันขึ้นอันนี้มันเรียกว่าซับไตเติลตอนจบ ก็จะเข้าฉากปิดสวยๆ โดยที่วันทำฉากเป็น Green Screen แจกไว้ในกลุ่ม Facebook เรียนฟรีแจกฟรีมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ กดใส่ปุ่มกดกระดิ่ง ใช้วิธีการเช่นเดียวกันค่ะ เลือกฉากแล้วก็ใช้กดคำว่าดึงฉากสีเขียวสีน้ำเงินออก เราก็จะได้ปุ่มกดติดตามกด Subscribe แบบนี้นะคะ พอทำ bye bye เสร็จแล้ววันทำฉากแจกที่เป็น End Screen ฉากจบ ด้วยการปิดผ้าม่านนะคะ ก็จะมาจัดเลือกจัดวางตำแหน่งของการใส่ไตเติลคลิปซับไตเติลนะคะ แล้วก็การใส่ฉากปุ่มกดติดตาม เสร็จแล้วก็มาใส่ฉากผ้าม่านปิดค่ะ เราก็จะเลือกตัดเอาเฉพาะพื้นที่ที่เราต้องการแบบนี้นะคะ ที่เห็นอยู่คือโปรแกรม iMovie ซึ่งเราสามารถใช้ได้คล้ายๆกับโปรแกรม KineMaster ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้หลังจากที่เราใส่ผ้าม่านปิด คลิปเราก็จะมีม่านปิด ฉากจบสวยงามแบบนี้ค่ะ ที่เหลือหลังจากนี้คือการวางฉากที่เราจะไปเอาไปใส่ Green Screen จะเป็นฉากเปล่าหรือจะเป็นการวาง Green Screen บนคลิปเลยก็ได้นะคะ แต่พื้นที่การเกิด Green Screen ก็คือระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม วินาที เพราะฉะนั้นฉากนี้คลิปนี้วันจะวางเป็นฉากผ้าม่านสีน้ำเงิน เอ้ย สีม่วงค่ะ เอาไว้ท้ายคลิปนะคะ ที่มีความยาวประมาณ ยี่สิบสอง วินาทีก็จะจบแบบนี้ แล้วตามด้วยผ้าม่านสีม่วงขึ้นแบบนี้ เวลาเราวางฉาก Green Screen นะคะ ในในคลิปนี้มันก็จะเป็นฉาก End Screen ที่ขึ้นคลิปที่เราดันนะคะ อยากรู้ว่า End Screen คืออะไร พิมพ์คำว่า End Screen ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube แล้วดูวิธีการวาง End Screen ที่วันทำให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีฉากจบสวยงามแบบนี้ วันจะดึงเพลงเพลงพิณเอามาใช้นะคะ โดยการไปบันทึกไฟล์เพลงพิณเป็นคลิปวิดีโอไว้ แล้วเราก็มาเลือกจุดสามจุดบนคลิป แล้วก็กดคำว่าเสียงเท่านั้น คือเลือกใช้เสียงเท่านั้นนะคะ แล้วคลิปนี้ที่เป็นเพลงพิณก็จะมาแต่เสียงเพลงแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จัดวางตำแหน่งเพลงนะคะ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกเป็นไฟล์เพลง เป็น layer เพลงให้มันจบและเริ่มต้นแบบสวยงาม เท่านี้เราก็จะมี title คลิป อขออภัยนะคะ ฉากจบคลิปที่มันขึ้นเป็นเพลงบอกบ่งบอก ในคลิปของเราไม่มีเพลงแต่ตอนจบนะคะ เราใส่เพลงเพื่อเป็นเอกลักษณ์ให้ให้รู้ว่าคลิปเราจะจบแล้วค่ะ เมื่อเราฟังและเช็คเสียงเพลงนะคะ
เมื่อไม่เห็นความผิดพลาดของคลิปนะคะ เราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นซ้ายมือด้านบนค่ะ เพื่อเป็นการบันทึกคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วคลิปก็จะทำการบันทึกอยู่ในไฟล์อัลบั้มรูปภาพของเรา เพื่อรอการอัปโหลดขึ้นช่อง YouTube นั่นเองค่ะ แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้น คลิปนี้เราจะได้เสียงดนตรีประกอบเป็นเสียงพิณนะคะ แต่ถ้าช่องเรามีเพลงประกอบเป็นเพลงของตัวเองอย่างช่องมาดามบ้านนาสวีเดนวันก็จะตัดฉากจบ ตัดเสียงเพลงตอนจบเอามาใส่เป็นตอนปิดท้ายคลิปเพื่อผู้ชมในช่องมาดามบ้านนาสวีเดนเขาจะจำได้ค่ะว่าอ๋อคลิปใกล้จะจบเมื่อมีเพลงขึ้นแสดงว่าคลิปใกล้จะจบแล้วนะคะ เราก็จะมีการสนทนากัน เป็นการบอกลากัน แล้วก็เป็นการแจ้งให้ทราบว่าคลิปวันหน้าจะเป็นเรื่องอะไรทิ้งท้ายเอาไว้แบบนั้นค่ะ ไปดูวิธีการดึงเพลงถ้าในกรณีที่เรามีเพลงประกอบคลิปเป็นของตัวเองนะคะ เราก็จะใช้วิธีการสร้างไฟล์คลิปนะคะ เป็นเพลงประจำช่องเอาไว้ค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกตัดเพลงในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ อย่างเพลงมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ เราเลือกคำว่าเสียงเท่านั้น เอาเอาเสียงเพลงตอนจบนะคะ มาวางในตำแหน่งท้ายคลิป เราก็จะได้ตัวอย่างแบบนี้ค่ะ จัดวาง layer เสียงเพลงนะคะ ให้ไปอยู่ในตอนท้ายคลิปหรือในตำแหน่งที่เราต้องการนั่นเองค่ะ เมื่อเรามีเพลงประจำช่อง เวลาตอนจบคลิป มันก็คือจบเพลงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของช่องค่ะ
ที่ อะไรวันก็ได้ทำเต็มที่ สบายใจได้นะคะ ถ้าวันกับสามีวันแค่สองคนแค่นี้
พื้นป่า
เราควบคุมสถานการณ์ได้
สวี
ก็จะเป็นการใส่ ฉากจบคลิปแบบสวยงาม เราเรียกว่าการตัดต่อคลิป YouTube แบบมืออาชีพค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็กดบันทึกคลิปพร้อมอัปโหลดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียกับพี่ๆน้องๆมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกช่อง สร้างฉากจบและปิดคลิปอย่างสวยงาม สร้างความประทับใจ อย่าลืมใส่คำพูดว่าฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่าน และติดตามชมค่ะ การสร้างฉากปิดคลิปแบบอื่นๆ ส่วนใครที่อยากได้ฉาก end screen ที่วันทำระยะเวลาสำหรับการวาง end screen เอาไว้อยู่แล้ว ก็เข้าไปรับได้ที่กลุ่มเรียนฟรีแจกฟรี มือใหม่หัดทำ YouTube ในลิงก์ใต้คลิปทุกคลิปได้เลยนะคะ ใครบันทึกไฟล์วิดีโอได้บันทึกไป ใครบันทึกไม่ได้ inbox หาวันนะคะว่าต้องการแบบไหน วันจะส่งให้ค่ะ ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วย แล้วก็มีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือหรือคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันตอบทุกวันทุกคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ